สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Vanilla Icy นะคะ วันนี้แนนก็จะมา เปิดเธอค่ะ แล้วก็จะมาลองของให้ดูนะคะนี่เลย เป็นตัว Bobbi Brown Lipstick นะคะ Luxe Lip จ้า อย่างที่แนนได้บอกไปเมื่อวิดีโอที่แล้วนะคะ ว่าแนนได้มีการ ลอง Foundation นะจากตัวเว็บไซต์ Bobbi Brown นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่จะให้ลองแค่ตัว Foundation นะคะ สามารถลองลิปสติกก็ได้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆได้หลายตัวเลยนะคะ แนนก็เลยได้ลองเล่นนะคะ ก็แบบว่า เอ้ย คลิกคลิกคลิกไปนะคะ ลองลิปสติกนะคะ แต่ละสีแตกต่างกัน ก็แบบเป็นอะไรที่แบบสนุกดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองนะคะ ก็อยากให้ลองคลิกไปที่ เว็บไซต์ bobbi brown dot com นะคะ แล้วก็ลองไปเลือกตัวผลิตภัณฑ์ที่ชอบที่อยากจะลองใช้นะคะ แล้วก็ลองผ่านกล้องได้เลยนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าจะได้สีถูกใจหรือว่าได้ของที่ถูกใจเข้ากับสีผิวเราหรือเปล่านะคะ มันก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะสำหรับคนที่ ลำบากนะคะที่จะไปลอง สินค้าของ Bobbi Brown นะคะ ที่เคาน์เตอร์หรือว่าที่ร้านค้านะคะอ่าเราก็มา ลองเปิดลิปสติกกันเลยดีกว่านะคะ นี่ Luxe Lip นะคะ สี สิบหก Plum Brandy นะคะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นสีที่แบบออกแนว ม่วงๆ ออกแนวพลัมนะ เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่า Plum Brandy นะ นี่ค่ะ Luxe Lip นะคะ ตัวแท่งก็เป็นแบบนี้นะ แนนเคยมีลุคเอ่อ Luxe Lip แท่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พอดีว่ามันหมดอายุอะช่วงนี้คือลิปสติกที่คือลิปสติกที่เคยซื้อมามีหลาย ๆ สีเนี่ย มันหมดอายุไงมันคือมันมันแบบเกิน คือบางแท่งเนี่ยคือแบบสองปีแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็เลยต้องตัดสินใจทิ้งไปนะคะ ก็เลยต้องอยากได้สีนี้นะคะ เพราะว่าสีสีที่แนนมีอยู่อ่ะ มันก็ออกแนวโทนม่วงๆแหละ แต่ว่ามันหมดไปไง แล้วแนนก็เลยต้องแนนชอบสีเข้มๆแนนก็เลยต้องซื้อสีเข้มๆมานะคะ ก็เปิดมาเขาจะเป็นรูปแท่งแบบนี้นะคะ ก็มีความสวยงามนะจ๊ะ สี Plum Brandy ตัวนี้นี่จะแบบ inspiration นะคะ มาจากของเออมาจากตัวสี Blackberry นะคะ ที่เป็นลิปเอ่อรุ่น Lip Color นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความ creamy นะคะ แล้วก็ให้ความเข้มข้น pigment ที่เข้มข้นมากๆนะคะ ดูที่ตัว มือกันเนาะอ่า ปาดหนึ่งจืบนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เออ สวยเนาะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอยู่บนริมฝีปากแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเป็นยังไงคะก็ทาออกมาแล้วนะคะ สีก็จะ เป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบม่วงๆมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวนะคะพลัมๆนะคะ เออ สวยเนาะสวยไหมคะ สวยใช่ไหมคือแบบมีความม่วงมีความมะเหมี่ยวมีความพลัมมากๆนะคะ ก็ สีก็ทาง่ายนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆ เพราะว่าลิปตัวนี้เนี่ยคือแบบ ขึ้นชื่อเรื่อง pigment อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัวนี้เป็นสีที่ชอบเลยนะคะ แนนมีเป็น ของเดิมนะคะ แทนตัวเดิมที่แนนเคยมีอยู่ เพราะว่ารุ่นนั้นน่ะเขาไม่ได้ทำจำหน่ายแล้วนะคะ แต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีที่แบบเป็นสีโทนที่แนนชอบนะคะ ก็ซื้อมาแทนตัวนั้น เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยต้องโยนทิ้งไปนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็เป็นไงคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆท่านไหนนะคะ ชอบแบบ ลิปสติกสีโทนเข้มนะคะ ก็ไปลองตำกันได้นะจ๊ะ Bobbi Brown Plum Brandy นะคะ เออ ก็ นั่นแหละ เชื่อเลยนะคะว่าสาวๆไม่ได้มีลิปแท่งเดียวแน่นอนนะคะ แนนก็ไม่ได้มีลิปแท่งเดียวนะคะ ก็ อืม สวย ชอบชอบชอบมากๆเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีลิปสติกสีไหน สีโปรดนะคะ อยากจะแนะนำก็เขียนทิ้งท้ายเอาไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเผื่อแนนเนี่ยจะไปลองแล้วก็แบบ ลองตำดูบ้างนะคะ ก็ยังไงขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ